ไอ้จารย์ป่องจะโตนน้ำแล้วลอยเข้าฝั่งครับจะได้ไหมหน่วยซิลเตรียมพร้อมไปนี่ไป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 ไม่ต้องได้เสยนี่นี่ สวัสดีครับอาจารย์ป่อง
สวัสดีครับ
สิไปตากผ้าสบเฮีย
ฮะ
สิไปตากผ้าสบ
ตากผ้าที่เอก
เอาก็ไม่ยังกะละมัง
เบิ่งอุปกรณ์ครบมืออยู่นี่
ฮะ
อุปกรณ์ครบเซ็ตครบมือ
เจ้าเสียดยังนี่
ฮะ
เสียดยัง
อย่ามาแก้ตัว
ปาดมาขึ้นหน่วยซิลสวัสดีพ่อพี่ สวัสดีลันด้าด้วยนะครับผมสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับ
บรรยากาศตอนนี้ครับทำอะไรเฮ็ดยังเนี่ย
ฮะ อย่ามาแก้ตัว
สิว่าแก้ตัว
แม่ครับ
โอ้เฮ็ดแต่ได้ละบัดนี่
ฮะ
แก้ตัวยังยินนี่
แก้ตัวการเล่นน้ำนี่ไหม
คือบางสั่น
เอาตัวการเป็นฝึกเป็นหน่วยซิวมันต้องมีแก้ตัวเลยพี่
งวดก้อนเหรียญใส่ของงวดก้อนคือ
ฮะนวดก้อนหันอยู่พูน
โอ้ยสายปุ๊
สายหลังบ้านเนี่ยปูครับ
เออ
งวดนี้มา
นะครับ อาบีมึงเอายังไงนี่
เอาบ่
อันนี้ตักไปยังลูกนี่
เออ
ฮะ
เอา
เอา
ใส่กระป๋องจมน้ำ
ฮะ
เอาใส่กระป๋อง
ซอยจันปองจมน้ำ
แมน
มึงเสี่ยวกระช่อนเนี่ยตักนี่สมมา
แมน
เอามึงว่าจันปองเป็นหวกสบายนี่
แมนพ่อ
โอ้ย
บ่พ่อแมนนี่เขาว่ากบ
ฮะกบ
แมน
โอ้
โอ้ยมึงก็เปรียบเทียบไปกูเด็กพ่อ
อาจารย์ปองจะเล่นน้ำครับวันนี้เป็นไงบ้างครับอ่ะท่านผู้ชมครับมาดูกันนะฮะ
ครับ ครับ
บรรยากาศครับตอนนี้ก็จะมีโอ้โห
ฮะ
ดาด้าเอาลงไปก่อนให้น้องด้าลงไปก่อนแล้วอาจารย์ปองเอ้าเจ้ามัดเสือกกันยังพี่
ไอ้ ฮะ
สายกระไดบ่จะถึงแหซะบ่
ตึกแหจังไดอีก
ไม่ยังโล
อ้าวไอ้มันสิย่างย่ามหมอจมน้ำบุ๊บลงไปเนี่ย
เออ
ผู้อยู่เทิงก็ดึงสาวปั๊บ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 มาเลย
โอ้โอ้แก้วแก้วแก้วพี่น้องแก้ว
แต่ว่าขออย่างเดียว
นี่ไง
เนี่ยเสือกหลุด
ใหญ่เสือกรุด
เดี๋ยวจะเสือกแล้วคนมานำได้
นะครับพี่น้องครับเรามาดูอาจารย์ปองครับเจ้ากระมังมายังนี่
ฮะ
กระมังยัง
บ่ได้มาซักผ้าเด้อพี่น้อง
เขายังสั่น
เออสิบอกเบิ่งนี่
ใช่
นี่
โอ้เห็ดแบบนี้
นี่
เห็ดแบบนี้ว่าจม
บ่จมเพราะว่ามันมีอิหยังก่อห่วงยางอยู่รอบนอกนำ
เออ เออ
บ่จมแน่นอน
เออ
แต่ว่า
นะครับ
อีกปัญหาหนึ่งประเด็นหนึ่ง
จังไหน
ที่คุณนั่งได้บ่มันคือหน่อยเถอะ
เอาพอดีดักเจ้าแล้วครับ
บุ้ย
พี่น้องแก้วแก้ว
เอาไอ้
ไม่ยัง
ยับหนีออกจากไม้ก่อนยับมาสิ
โอ้ไม่
ไม่
เจ้าเสียลงใจเย็นนี่
ฮะ
ย้อนลงกันตามเต้นตามเส้นเราบ่
บ่ไป
เฮ็ดจังไดสั่น
อ้าวคือมือนั่นละ
เฮ็ดจังได
ดึบดับดึบดับดึบดับเปียง้
โอ มาดูครับความสามารถอาจารย์ป่องครับ
อ้าว
นี่คือ
ยกมือพ่อครับผม
เออ
บักสายกระไดเลย
เออเออถ้าพอเตรียมดึงเด้อเตรียมดึงอาจารย์ป่องเด้อ
หน่วยซิ่วของพ่อ ฮะ หน่วยซิ่วของตัวพ่อ
เออ
ว้าว
มาดูนะฮะนี่ฮึด ฮึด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 นี่ไอ้พี่น้องครับฮึดฮึดนะฮะเขาจะลงมาแล้วครับเขาจะอยู่พอดีไหมครับผมบรรยากาศตอนนี้ครับโอ้โหเอาละท่านผู้ชมครับเอาละครับผม ดึงกันบ้างดึงกันบ้างดึงกันบ้าง โอ้ยโอ้ยเรียระบาดนี่ฮะ
กะละมังไปใจละมัง
กำลังอยู่พี่จัน
ฮะไอ้
ขอจุ ไปยัง
ขอแก้ตัวไหมล่ะ
ขอแก้ตัวมาอีกวันนี้
ยังไม่ยอมยังไม่ยอม
ได้เอามาเอาพี่ป๋องออกละ
ใช่ละมันไดเฮา
อุ้ยพี่น้องครับยังไม่ยอมนะฮะครั้งแรกผ่านไปอ๋อข้อหมายเจ้าจากล่องปุ๊บมันล่องแบบดากจูพื้นแรงสิบ่
แม่น
โอ้
เอา
พี่น้องครับ
พี่ซอยกัน
ซอยกันละ
เราจะทำมาหากิน ไอ้สารผู้ใดคือโจกเลิกเถอะบุ
บรรยากาศที่นี่คือนะครับนะครับที่แพลนยางนะครับ KCG Atlantic นะครับพี่น้องครับผม
อยู่ มาดึงขึ้นเนี่ย
ต้องการยางหมักต่อยนะพี่น้องครับเทถนนลาดยางนะครับเทถนนอย่างติดต่อได้พี่น้องเด้อนะครับจันป่อง
มึงอย่าปล่อยนะ ครับ
ห่วยเศร้านะ
ฮะ
เศร้านะ
รอบอีกรอบอีกรอบอีกรอบ
เฮ้ เอาไงว่าเสียนมันได้มาตลอด
เนี่ย
เอาล่องปุ๊บดิเอาสายยางล่องปุ๊บก็คือมันต้องน้ำปุ๊บละไปต่อได้สิวะ
ครับ
ไป
ฮะ
แต่เมื่อกี้พอเอาเบียดมันเก่งอยู่เด้
ฮะ
มันดึงเสียกเจ้าอย่างเดียว
โอ้เอาก็ยังมาหน่วยยังหน่วยเสริมกำลังเกี่ยว
เอาเห็นพี่น้องเบิ้ง นะฮะผมเอาละฮะท่านผู้ชมครับอาจารย์ปองครับ เอาพี่น้องมาเบิ้งครับผมนี่เอาละฮะเอาละฮะแต่ลงไหมวันนี้เอา
โอ้ย
ไม่ยังเรา
ไอ้เอ้ย
ไม่ยัง
มันมาที่ไป
ไปยังเรา
บักดึงเสียก็มาปล่อยจักเทื่อไหม
โอ้ยลูกบักพอสีเมมก็ไปเสียกที่เรา
ผู้ดึงก็ดึงเอาดึงเอายังไม่มาหยิบไป
ปล่อยเสียก จับไม่ได้ซื้อปลาข้อง
มาคล้องมาคล้องไว้
มาดูอาจารย์ปองครับ ท่านผู้ชมครับนี่แหละฮะเขาจะมากระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบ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 กระดึบดึบดึบพี่น้อง เอา จานเอาดึงแม่ดึงก็ฟังดึงก็ฟัง
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
ไม่เอา
มันหาทำ
หักทำ
อย่าทำอย่าพอเดือน
โอ้ยเฮ็ดจันจะแล้วจะลงได้จันป่อง
ฮะ
ฮะ
โอ้ย
มันแมนอยู่บ้าเดี๋ยวนี้
สองสามจำเป็นจังไดคือว่าไหนคือ
เอาอีกรอบนึงรอบสุดท้ายไป
ฮะ
ลองเบิ่งอีกรอบสุดท้าย
รอบนึง
มันจะได้บ่ นี่น้องครับโอ้ยเบิ่งจันป่องร้อยนะครับผมนี่นี่นี่
ดึงเขาฟังแม่
โอ้ย
นะครับผม บาลาด้ายับเข้ามาในฟังดูเจ้าน้อยให้จันป่องวันจันป่องเราสิเอาว่าอะไรกันสิจันป่อง
ครับ
ทำว่าได้เขาว่าเอาเรือตัวนี้ซะนี่เรือพญาบุญพญาบุญสวัสดี FC นี่ สวัสดีครับก่อนนี่นี่
สวัสดีครับ
เอาลูก
ไอ้บุญนะครับจะเฝ้าอยู่พี่น้องครับผมนะปูปักพริกปักหอยปักหงเต็มหนึ่งนะฮะนะครับผม
เอา
อาจารย์
ฮะ
พ่อละตีแล้วอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบนึงครับ ยังบ่ยอม
ลองเบอร์พี่น้องครับ มาดูบรรยากาศนะฮะว่าจะเป็นเยี่ยงไรนะฮะ
ต้องให้ ลูกพี่
มาดึงกันไหม
มาอีกแล้วตัวขึ้นบ่ได้จังเดียว
นะครับผม
Come on, come on.
นะฮะเอา โอ้ย
ได้กันไหน
นะครับ สากระไดจับแบบละมันก็จังสิมัดจอมแหเถอะเอา
ฮะ
แต่ว่ามันมัดหำเจ้าเด้อ
อะไรก็ยังมาเสียวอยู่มั้ง
เจ้าก็มาเขาทั้งหลังที่
เอาหลังตี้
เออ
เป็นบ้าบ่นะ
นั่นแหละ
อ่ะพี่น้องครับตอนนี้นะจานป่องจวดเลอะซีรีส์นะ เลอะซีรีส์จากสีเมียงใหม่เขาไม่ยอมเขาจะนะฮะกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบเอาพี่น้องครับเบิ้งครับผม <laughs> ไปแล้วนะไปแล้วพี่น้องไปแล้วครับผมไปแล้วพี่น้องครับผม
โอ้ย
โอ้ย เอาได้จานเอาบาดิว่าไปยังครับเจ้าเราคือนั่งกะละมังดูบาดิบ่ได้ดอกใช่ไหม มันบ่คือไง
กะละมังมันกันหน่อยไป
เอาลองคือนั่งมันนั่งผีมันนั่งอยู่บันไดพี่
บันได
บันไดบันได
บันได
นะฮะพี่น้องครับ บี้ไปลงไปขี่เรือบักละ
ขี้เลือก
พากันนั่งขึ้นเรือข้างบนเลยอาจารย์ปองที่ตามก้นมานี่ เอาเสียกไหมตาบุญแล้วดึงอาจารย์ปองเพื่ออาจารย์ปองขวาไม่ต้องถึงมันไม่บุญไว้ก่อน <laughs> เอาเสียกมาเอาเสียกมา ตาบุญต้องดึงอาจารย์ปองเด้อเพื่อรับจม <laughs>
นั่นแหละเสียง
จับอาจารย์ปองนะจับอาจารย์ปองนะ จับอาจารย์ปองก่อน
ได้ล่ะ
นี่บี้ลงไปจับ พี่น้องเอาเบิ้งครับ เขาคือหน่วยซิลนะฮะ นะครับ นะครับเอาสีดังไหนบ่พี่น้องเบิ้งครับ เบิ้งหมาหน่อยสามตัวเลยน้ำบ้านี่เอานี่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 ไอ้เขาก็มา เอาคนตมาคนตมาใกล้ๆฟังใกล้ๆฟังบี้จับอาจารย์ปองก่อน
จับห่วงยางไว้
จับห่วงยางจับห่วงยางไว้ นั่งเขานั่งขดธรรมาสนี่บ้า <laughs> ปล่อยไปครับอันนี้ไปแล้วฮะท่านผู้ชมครับ เอามือตีน้ำมักละ เอานี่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 แล้วท่านผู้ชมครับ เขาไปได้ครับผมนี่คือดึงดึดดึงดึดครับผม <laughs> ไปไปเดินหน้าไปเดินหน้าไป พุ่นแต่กลางน้ำผมสุดบนเลิกดอกสุดข้อแม่ข้อ สุดข้อแม่ข้อ
มันข้อจังแม่บาด
6 เมตร
โอ้ย น้องหน่อย
ไม่อยากดอกตะบุญเอ้าตะบุญมันแค่ก็จังเลี้ยงควายสบายดิเสือกทับเสือกไหม
ไก่เลี้ยงควาย
นี่เนี่ยมึงมาจับแต่ว่าเราจับก็จับเลี้ยงงัวได้ยังนี่ มันเราจับมันก็จังก็จะเลี้ยงควายเนี่ย <laughs> ก็จังเอาควายลงกินน้ำนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคำแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยขึ้นล็อกขึ้นล็อกขึ้นล็อกล็อก
ก็จังชื่อว่าไปเขาคอก
<laughs> ไปจัดป้องไพ่เดินนาปะละ
ไปลูกพี่
เอาเลือกออก เอาเลือกออกมาดูจันปองนะครับนี่เขามีความสามารถซาดหมาที่สุดเอา
เอาหนีไปเรื่อย
เอาหนี้แม่เดือนั่น
เอาวันนี้ออกจากพัง
ไปดึงอาจารย์ปองไปครับออกเข้าไปฝั่งดู เอาอาจารย์ปองขึ้นเรือไงพุ่น ขึ้นไทยสนุกพุ่น สนุกบ่ มาบัดนี้เอาอาจารย์ปองขึ้นครับเขาจะขึ้นเรือยอชต์ลำบักใหญ่ ราคาประมูลมาจากน่านน้ำพัทยาที่ราคา12 ล้านบาท นะฮะเอากระมังขึ้น โอ้ยมาคือเป็นแม่พี่น้องเมื่อพยาบุญจับเสือกอาจารย์ปองบนพี่น้องก็โดด <laughs> มัดแอวไว้น้ำก็ยังเลี้ยงหมูก็ยังคุ้ยลงในน้ำนี่นะ
เอาเดี๋ยวขึ้นดาว
เออเอาละขึ้นเอาละขึ้น
เรียกมาทั้งพี่
เอาอาจารย์บี้พอเอาบี้เอาพ่อบี้อาจารย์ปองขึ้น
พี่จน
เอาขึ้นเลยนะฮะ ขึ้นได้บ่เดี๋ยวนี้
อย่าเพิ่ง นี่มันสไลด์
เอาขึ้นมาถอยขึ้นมาเอาห่วงยางตรงนี้ออก
ได้หรอ
ขยับมาอาจารย์ปองมาขึ้นฝั่งบันไดพี่
มันไหนอยู่ใช่หรอ
อันนั้นคอยเป็นเจ้าคอยเต้นจะทั้งฟังลงเส้นนี่
โอ้ย
อีหลีเลย
อาจารย์มาถือห่วงยางกันคุณ
ว่าเฮอกับตรงนั้นน้ำตามพอแล้ว
ลูกพี่
อย่าไปย่านเขาเสียกมัดไว้อยู่หัน เอาคืนครับ
บ่ต้องย่านดอก
คืนนะฮะนี่นะฮะ เขาไปแล้วนะครับโอ้โห นี่แหละครับไปเอามาคืนไปพี่
จุกไปเลยบาดนี้เจ้าบ่ต้องจับดอกคอยสิจับเจ้าจับ
บอกมันจะขี่แล่นไปครับ
เอาดึงไป
ขึ้นมาลูกพี่
ได้ดึงอาจารย์ปองไปบักละดึงไปกลางน้ำเลย
ฮะ
แล้วก็ไปเสียกบัดนี้
ไป
ตายแล้วฮะ
อย่าดึงไปที่เราเขาจะไม่
ปล่อยพี่ปล่อย
ไป
ฉันนั่งตกหมา
ฮะ
ปลาอยู่ริมตะดิ่ง
อันไม่ยังก็ได้ห้องเพลงครับบ่
แปลกใจเสียจริงปลาไม่กินเดือ นี่นะฮะมาดูครับ เขาไปแล้วนะครับ เขาจะหลุดโบกไหม
มึงเสียกของ
บรรยากาศเสียกคล่องแล้วนะครับผมอาจารย์ปองยืนขึ้นแล้วยืนขึ้นดู
ฮะ
ยืนขึ้น
เดินนึง
ยืนขึ้นนะครับเขาจะโชว์อย่างตีลังกาภาพนี้ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนและเขาจะทำได้ไหม ตอนนี้ตาบุญมีแหบ่ตาบุญ มีแหบ่ ถึกแหนี่แล้วแบบนี้เอายกมือขึ้นครับ เขางวกไปทางซ้าย งวกไปทางขวา งวกกลับคืนมาหน้าตรงและร้องดังว่า แมนกูว่า
บ้าแล้วตอนนี้
อาจารย์ป่องขอถามเจ้านี้อาจารย์เจ้าร้อยน้ำเป็นบ่ ช่วยเจ้าเต้นเรื่องพุทธเจ้าร้อยขอฟังหน่อยบ่ลองดูพ่อจะบุญอยู่ดอก
เต้นใจนี่ลงเขาพัง
เออ
เต้น
เอาลองดูร้อยดูอ่ะหนึ่ง พี่น้องมาดูครับครั้งแรกที่อาจารย์ป่องจะโตนน้ำและร้อยเข้าฝั่งครับจะได้ไหมหน่วยซิวเตรียมพร้อมไปนี่ไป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 ไม่ต้องได้เสยนี่นี่ โอ้ยผู้ดึงก็ดึงดีขนาดสุดยอดพี่น้องโอ้ยก็คักเถอะวะ
เอาการฝึกหน่วยซิลมันต้องแนวอยู่แล้วต้องพร้อมทุกอย่าง
แม่นว่าอาจารย์
แม่นครับ
โอ้อาจารย์ทุกวันเจ้าเห็นแลนจะทั้งโดดเจ้ากระล่องเจ้ากาบ่
ฮะ
แลนจะทั้งตาลูกคุณนะ
อันต้องบอกหน่วยผู้มันดึงให้ท่านไหน
โอ้ได้บ่ต้องห่วงพระเจ้าบุญรับประสบการณ์เลี้ยงควายมา70 ปี
ว่าเกี่ยวยังกันเลี้ยงควาย
เจ้าบุญมาพัดเสือเนี่ย
พี่
เฮ้
จะไปเปรียบเทียบได้กลึงควายเหรอ
ว่าอะไรสัพี่
ยังงัดถือแขนนี่นะ
อ๋อ
สาวว่าปั๊บ
จอมแหเนาะเอาเนาะเอาลองเบิ่งพี่น้องครับ
แม่น
มาดูการวิ่งของอาจารย์ป่องว่าเขาจะสามารถที่จะนะวิ่งได้และกระโดดไกลขนาดไหน นะฮะ มาดูครับเขาจะขึ้นจากเนิน แล้วก็โตนมาโน่นนะฮะ ได้เตรียมพร้อมที่อาจารย์ป่องนะ มาดูภาพนี้ที่ท่านเคยเห็นนะฮะ เขาจะทำได้ไหมเขาวิ่งแล้ว ดูอาจารย์ป่องครับเอาเรือออกนะเดี๋ยว มันไม่จำเรือเห็นเอาเรือออกเอาเรือออก
เอาเรือออกครับ
เอาเรือออกครับ มาดูครับท่านผู้ชมครับ และนี่คือกีฬาโอลิมปิก ปึกโอลิมปิก ที่เราทีมงาน KCG King Cobra Go ร่วมกับจิตเจริญค้าไม้จิตเจริญคอนกรีตสาขาอำเภอส่องดาวอำเภอชัยวานสว่างแดนดินพังโคนเราจะส่งตัวแทนนักกีฬาทีมชาติ
นักกีฬา
นักกีฬาทีมชาตินะว่าเขาจะทำได้ไหมโดยมีพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง
เป็นตาบุญแห่งอำเภอวานรนิวาสตาบุญท่านนี้ท่านเคยเลี้ยงวัวมาแล้วทั้งหมดตายไปแล้ว700 800 900 ตัว <laughs> เพราะว่าส่งเข้าไปที่นะส่งเข้าไปที่โรงบัวหลังจากนั้นแล้วนะฮะเขาก็ จะหลับครับผมไม่ได้ง่ายอ่ะ นักกีฬาข้างล่างพร้อมไหม หน่วยซีลพร้อมไหม พร้อมนะฮะมาดูครับอะไรนะครับ
เอาละไปพร้อมแล้ว
เอาแล้วครับพร้อมแล้วครับ3 2 1ไป นี่ <laughs> ดึงมาดึงมาดึงมาใจเรา <laughs> โอ้ยเป็นไรจันป่องเจ้าล่องลอยขามไผ่คอยด้วยจันจะลอยไปนาเลยบ่เอานิดเดียว
มันจะไป
ฮะ
มันจะไป
ไปไหนนี่เตี๋ย
ฮะ
ไป
แม่พูดว่าไป
ลองเบิ่งดูแล้วมีเสือกกันนะบอกแล้วว่าเฮ้ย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  ขึ้นอยู่
เฮ้ยนี่คืออะไรช่วยเนาะ
จะลองลอยดูเฮีย เอานี่พี่น้องครับดูครับมาดูครับโอ้ยโอ้ยนี่นี่ <laughs> นี่โอ้ยพี่น้องครับต้องเอาเสือกจองนะพี่น้องยังสิได้นะฮะ บ่จองนี่จม เพียงเรา ฮัดแอวแล้วฮัดหำ
ทำมันจะขาดแล้ว
เอามาเฮ้ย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  มาลอยมาลอยมา นี่พี่น้องครับบรรยากาศยามค่ำให้ทีมงานได้เล่นน้ำกันนะฮะ โอ้สุดยอด
ไปหน่วยซิ่วฟื้นแล้วล่ะ
เฮ้ย
มันคำเหรอ
มันคำเหรอบ่
แม่น
ให้เรากินบ่
หาเลยเห็นหน้าเนี่ยไม่ได้กินเหมือนหิวข้าว เล่นน้ำเมื่อยกันหิวข้าว
พี่น้องครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณตาบุญครับนะฮะ มือหนักมือตาบุญมือหนักแก่มือใหม่เด้อ เขาต้องเฮ็ดเรื่อยแล้วไงคนนี้ เอาแบบปลอดภัยเลยนะ หาวิธีเฮาหาวิธี
ดึงนะครับ
ถังบัก200 ลิตรเรียบมัดใส่กันเลย
เนาะ ครับพี่น้องครับบ๊ายบายพี่น้องสวัสดีครับขอบคุณครับ